หัวหน้าแก๊งของกลุ่มช้างเด็กนะคะช้างงาเด็ก โอ้ยโอ้ยกิ่งไม้บัง หล่อไหมคะนี่โตแล้วนะบุญหลง เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมกับพี่สมหวังนะคะควานคอ เอาไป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 ต่อมา อันนี้ <laughs> พลแสนพลแสนควานพระเอกนะคะเรียกเขาว่าพระเอกพลแสนตามมาด้วยบูทูค่ะใครทำหาน้องบูทูนี่คือสวัสดีครับ เออค่ะ เจ้าบูทู ไปไปเลยจ้ะ แล้วก็กระติด กระติดกระติดแซงกระติดแซงเมื่อกี้ใครร้องเพลง เออผมนี่กะควานกระติดนะแล้วนี่ก็คือทองคำช้างงาเอกนะคะพลายทองคำแล้วก็น้องบุญน้องพลายบุญนะคะพลายบุญ นี่ ก็ต้องให้น้องบูทูอยู่ตรงกลางนะคะเพราะว่าน้องอาจจะระแวงถ้าเป็นตัวเล็กอยู่ท้ายสุดอาจจะ ยากหน่อยแต่ทีนี้ก็ให้พี่ๆนะคะประกบท้ายไม่ยอมไปง่ายๆ